หนีอะไรมา
อีนี่ที่มันไล่ปั้มมา
ผู้หญิง
เอ้า
เอ้า
ผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงสวย
เธอ
รูปร่างสวยแต่ไล่ปั้ม
แล้วมึงวิ่งหนี
ก็กูไม่ชอบกูมีเมียแล้ว
เป็นไอ้นิกไม่ได้ปาดให้เอี่ยม
ไม่เอา
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ไปเลยเพื่อน
เออ มาวิ่งหนีผู้หญิงเกิดเป็นลูกผู้ชาย
เป็นไงวะ
ต่อยแว่นแตกไม่บอกกูสักคำ
มีอะไรหรือเปล่า
ตอนแรกเป็นตัณหาตอนนี้ตัณหากลับแหละ
ขับไวจัง
กลับมาก
ขอโทษนะครับคุณ
ขา
หาอะไรเหรอครับ
เราบอกว่าขา
อ๋อ คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าครับพอดีว่า เห็นคุณผู้หญิงเนี่ย วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาเลยครับมีธุระอะไรไหม
ไม่ค่ะ
นี่มึงไม่ต้องมาแอบเสียงเลยอีตับหลุด มึงพูดธรรมดาเนี่ยเหมือนที่มึงด่ากูอะ สองมาตรฐานมึงอะ
หุบปากไอ้ปอดหมู
ด่ายังไงให้หิวข้าววะ
ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงมีธุระเนี่ยผมรบกวน
ค่ะ
คุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
โอ้โห เราก็ชอบซะด้วยสิ นี่แค่นี้ก็รู้ว่าเขาหล่อแล้วเนี่ย มือนี่ เดี๋ยวแอบดูก่อน คนหายยืนอยู่ตรงนั้น คนหายยืนอยู่ตรงนั้นนึงนะคะเดี๋ยวเราจะหันไปนะคะ
คุยกับใครอะครับ
คุยกับคุณค่ะ คุยกับผู้ชายก็เสียงสองเสียงสามแล้วเนี่ย โอ้โหไอ้ก็ได้
โอ้ย อะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
มึงอะหนามึงเหมือนเขม่าตดนี่
ด่าเป็นสะเก็ดเลยเนี่ย
ใส่ไส้
เกลียดขี้หน้ามึงเหลือเกิน อะไรกัน
มันชอบใจแล้วมันวะเฮ้ย
ชอบหัวหน้ากระซิบอ่ะ พี่กระซิบบอกว่ารักเรา แล้วบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวเราหันหน้าไปก่อนอย่างเงี้ย
เฮ้ยพอมองมุมรูปร่างรูป
เนี่ย ขนาดท่านึกเนี่ยยังหล่อขนาดเนี้ย โอ้โหอย่างสุดยอดเลย
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับ น้องสาว
มีน้องเหรอ น้องชื่ออะไรอ่ะ
อบเชย
เอาออกมาจากมั้ง
ยังไงล่ะ ไม่ต้องไปเสือกเขาหรอกเขาไม่ได้คุยกับมึง อยู่เฉยๆน้องชายผมฮะ
คุ ยกับใคร น้องชายชื่ออะไร
อบชีสนะฮะ
หลับหลับนะลูกนะหลับนะ หลับไปลูกจะตื่น
เออบอกให้มันหลับไป
โอ้โห
มึงไม่ถามมันหน่อยนะมันคุยกับใคร
คุยกับใครคุยกับใคร
เออ
มันหลับแล้วมันลืมแล้ว
เออ
เออ เล่นอะไรคืองี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ทำไม
มันก็มีลวนมีอะไรกันมั่งอะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นธรรมชาติกันดีอะนะ นี่ไม่ต้องนัดกันดี
ทำไมละห้องน้ำไกลเยี่ยวแม่งหน้าเวทีเลยไงมึงอะ
นั่งคุยกับตัวเองอยู่
นี่ เขาไม่คันผู้ชายคนเนี้ย เพราะว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของหนูเขาเป็นแฟนของหนูเองอะ จริงหนูพูดจริง โอ้พูดจริงที่นี่หนูก้มลงไปปุ๊บเขาก็หยอกเราแล้วก็ แลบลิ้นหลอกมาแบบเนี้ย นิดนึง
แล้วไปแลบลิ้นหลอกเขา
พูดจริง พูดจริง
ไปชอบเขาเหรอ
ใครชอบอะไรยังไม่เห็นหน้าเขาเลย
อ้าวก็ไปแลบลิ้นหลอกเขาอะเขาบอก
เปล่าเปล่าเปล่า
พระองค์ไม่แลบ
เปล่าใครแลบลิ้น
และใครแลบ
ใครแลบ
ปลาตรงนั้นเดี๋ยวลิ้นมันก็หุบเข้าไปอีก ชอบ
เพราะมันเชื่อมกันเหรอ
คุณค่ะ
คุณครับ
ขา
หันหน้ามาคุยได้ไหมครับ
โอ้โห ได้เลยจะหันไปแต่ว่าเธอก็ยังอยู่ที่เดิมนะเธอห้ามไปไหนนะ
ครับคุณหันหน้ามาเถอะ
อะไรอีกแหละอะไรอีกแหละ อะไรอีกแหละ <laughs> ทำอะไรอีกแหละ วัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว ไม่อยู่หรอกกูไป
กูก็ไม่รู้เขาทำเพื่ออะไรเนี่ย
ความสุขกู
ไม่รู้หัวหน้าเนี่ย
ไม่
เข็มกัดอยู่มันดีๆเงี้ย
ทำไมล่ะ
เขาไปถอดเอาเข็มกัดออกเพื่อให้ทิมกู
แล้วกูติดให้
กูติดแล้ว ไม่ต้องเสือกคน
กูเป็นห่วง
ไป หน้าหมา
กูจะติดให้ไง กูทำอะไรก็ผิด มึงเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นศัตรูกูชาติที่แล้วกูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอ อะไรกระซิบอะไร กระซิบอะไร หันหลังที่ไรกูเนี่ยระแวงทุกที
ผมไม่ได้กระซิบ
วันนี้จะด่าอะไรกูอีก ไปมึงไปไกลๆเข้ามึงจะได้ยินจะชัดอีหูตึง มึงอะเขาเรียกอีหีหลัง
โอ้
เฮ้ย
โห
หีหลังเนี่ยแปลว่าหูตึงคนจีนหัวหน้าผมไม่อยากนะ
อ๋อ
คน
เอาเสียงดีๆเสียงต่ำหน่อยสมัยเอก
หีหลัง
เออ
หีหลังมึงอะหีหลังคนจีนเขาบอกหีหลังเนี่ยหูตึง หูตึงแต่ถ้าเกิดว่าไปหาหมอรักษา อะไร เอา
เห็นหม่ำ โอ้โห ให้สาบไปหมด ไอเห็นมัม
โอ้โหข้างล่างนี่กลับคำเลยด้วย
อันว่า
มึงด่ากูเห็นหม่ำอะ
ทำไม
แม่คนเนี้ยบอกกูเหม็น กูไม่เคืองมึงหรอกแต่ทำไมแม่ต้องทำร้ายจิตใจผมด้วยอะ ก็ขอตลอดเลยเจ้าภาพขอผมจะเอาเวลาที่ไหนไปซักมันนะ แม่ต้องเข้าใจผมด้วย เป่าทำไมไอ้เข็นมวย
ไปเข้าไปได้แล้วมึงอะ
คุณครับหันหน้ามาเถอะ
สูหน้ามัน ได้ค่ะ ถู สาม
เอา